นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะสังฆะปูเชมิ อิมังสัจจวานังอธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส ตั้งจิตอธิษฐาน ขอสติปัญญา และให้คิดทำสิ่งใด ให้ประสบความสำเร็จทุกประการ ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์ สำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลันทันใจ เหนือความคาดหมายทุกประการ อิมังสัจจวาจานังอธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการ จนกว่าจะเข้าสู่นิพพาน และขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการ จนกว่าจะเข้าสู่นิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้า ผู้นับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมอาราธนาบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคต ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ โปรดจงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิ สูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์ มนุษย์ เทพเทวาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร 31 ภูมิ ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับ มหากุศลผลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำ และสร้างสั่งสมบำเพ็ญมาแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ โดยถ้วนทั่ว ทุกตัวตน ทุกคน ทุกท่าน ทุกพระองค์เทอญ สาธุ สาธุ สาธุ